ลายเทพทุกต้นเลยค่ะนี่อยู่กับพี่ก๊อฟ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟาร์มอวตารนะคะพี่
ใช่ครับ เป็นต้นที่ณปัจจุบันต้นนี้ดีที่สุด
ค่ะ รถแลกต้นไม้ค่ะ
จะมีช้างขาวตัวนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ราคา
ค่ะ
500,000 บาท
500,000 บาท สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งานกล้วยด่างแดงอินโดครั้งที่1ค่ะ เป็นการประกวดกล้วยด่างครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น 3 ค่ะ การประกวดกล้วยแดงอินโดครั้งที่1นะคะ ในครั้งนี้นะคะจะมี กล้วยเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ประเภทในการประกวดนะคะ ลายพายุใหญ่ ลาย open เนื้อเยื่อ ลาย open ไม้หน่อ ลาย half ลายพายุเล็ก แล้วก็ลายเม็ดฝนค่ะ สวยงามอลังการมากเลยนะคะพามาชมบรรยากาศกันค่ะ ที่พี่ๆเห็นกันอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นกล้วยแดงอินโดนะคะ ที่จะส่งเข้าประกวดนะคะ แต่ละอันก็จะมีหมายเลขค่ะ ระบุไว้แน่นอนเลย เป็นว่าประกวดลายอะไรลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ในการประกวดครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการเข้าแข่งขันจากหลายๆสวนนะคะ ลายเทพทุกต้นเลยค่ะ เห็นแล้วแบบน้ำตาจะไหล ด้วยความที่ กิฟกับพี่ตั้มนะคะ เป็นคนหลงไหลในกล้วยด่างแดงอินโดเป็นการส่วนตัวนะคะ ในการมาถ่ายทำครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะอยากจะเผยแพร่ออกไปว่ากล้วยแดงอินโดนั้นมันสวยงามจริงๆ แล้วก็มันน่าหลงไหล มีลายที่สวย เราก็เป็นคนที่ปลูกแค่เล็กๆนะคะ เราไม่ได้ปลูกเยอะ เราปลูกเพื่อความบันเทิง ความสุขส่วนตัวค่ะ แต่พอมาเห็นอย่างนี้แล้ว ชื่นใจแทนพี่ๆเจ้าของสวนมากๆเลยนะคะ ภายในงานและก็รอบๆงานนะคะ ก็จะมีบูธต่างๆนะคะ มาตั้งเป็นสวนๆต่างๆนะคะ เราไปเดินชมบรรยากาศกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวน ไม้เอ็กต้านครสวรรค์นะคะ มีสวนดวงพร สวยๆทั้งนั้นเลย นอกจากกล้วยด่างแดงอินโดแล้วนะคะ ก็ยังมีไม้ด่างอย่างอื่นมาแบบจำหน่ายอีกด้วยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ รีบมานะคะ งานมีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้วันที่ 18 กับ 19 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนอีกสวนหนึ่งนะคะ สวนซงหนองจอกค่ะ มีบอนกระดาษอันใหญ่ด้วย สวยจังเลยค่ะ หูช้าง มาอีกหนึ่งบูธนะคะ อันนี้เป็นบูธ บ้านสวนชมชมค่ะ บ้านคนใกล้กัน เป็นกล้วยด่างแดงอินโดค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ
เป็นต้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่ก๊อฟ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟาร์มอวตารนะคะพี่ก๊อฟแนะนำต้นไม้ของพี่ก๊อฟหน่อยค่ะ
ใช่ครับ เป็นต้นที่ณปัจจุบันต้นนี้ดีที่สุดในฟาร์มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ เป็นลายอะไรคะพี่ก๊อฟ
เขาเรียกว่าวากิวครับ
วากิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับพายุวากิว
ค่ะ
ซึ่งต้นนี้ต้นแม่มันเนี่ย เคยมีคนไปให้ราคา20 ล้านแต่ผมไม่ได้ขายเพราะว่าตอนที่ไม่ได้ขายเนี่ยเพราะว่ามีการจองของ
จาก ค่ะ อื
หน่อที่โคนก็เลยขายไม่ได้
ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเนี่ยเป็นหน่อต้นแรก
ค่ะ
เมื่อกี้เนี้ยก็มีการท้าบทามว่าจะซื้อหน่อนี้
อ๋อ ค่ะพี่
โดยพี่โจเดลอดเป็นเบอร์หนึ่งของวงการแดงอินโดเลยก็ว่าได้พี่โจเดลอดเนี่ยเป็นคนที่ใช้งบประมาณในการซื้อแดงอินโดเยอะสุดละ
ค่ะ เราขายไหมพี่
ต้นเนี้ยอยู่ในช่วงการเจรจาอยู่ครับ
ค่ะ
ใช่ก็
แต่น้องสวยจริงๆค่ะพี่
ใช่ต้นนี้อยู่ประมาณ8 หลัก
8 หลักเนาะ
8 หลัก8ปลายๆด้วย
ค่ะ
8ปลายๆเกินครึ่ง
ค่ะ
อยู่ที่ว่า จะหาจุดลงตัวกันที่เท่าไหร่
ค่ะ
เท่านั้นเองครับรอการเจรจาถ้าลงตัวก็ย้ายไปเดอะลอด
ได้
แต่ถ้าไม่ลงตัวก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิม
ค่ะ
รอขายลูกๆแค่นั้นเองครับ
ได้ค่ะวันนี้พี่ก๊อฟส่งเข้าประกวดไหมคะ
ผมอยู่ในคณะกรรมการครับส่งไม้เข้าประกวดไม่ได้
อ๋อเป็นคณะกรรมการนะคะ ได้ค่ะโอเค
ครับผม อันนี้มาจากรายการอะไร
อันนี้รายการบำรุงสัตว์ดีดีค่ะพี่ค่ะ
อ๋ออยู่ทางช่องไหนครับ
อยู่ช่องบำรุงสัตว์ดีดีเลยค่ะพี่
เป็น YouTube เหรอครับ
ค่ะเป็น YouTube ค่ะพี่
โอเคโอเค
ค่ะ
ได้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับฟาร์มอวตารนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะอย่าลืมนะคะฟาร์มอวตารค่ะ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ รถแลกต้นไม้ค่ะเป็นสวนที่ดังมากที่เราเคยได้ยินกันคือว่าเอาต้นไม้มาแลกรถนะคะตอนนี้เราอยู่ที่บูธแล้วอันนี้พี่ปาล์มนะคะอันนี้พี่ปาล์มค่ะพี่ปาล์มเป็นเจ้าของบูธนะคะ
ครับผมสวัสดีครับปาล์มครับ ครับ ครับร่วมกันกับพี่ครับผมกับพี่จีสองคนพี่จีใช่ครับ
อันนี้พี่พิตรีค่ะก็คือถ้าใครสนใจนะคะกล้วยด่างแดงอินโดและเอามาแลกรถ
ครับ ครับ
แลกสามารถแลกเปลี่ยนกันได้เลยใช่ไหมคะพี่โอ้
แลกเปลี่ยนได้ครับ อย่างอื่นก็ได้ครับ
อย่างอื่นก็ได้เงินสดก็ได้
ได้หมดครับได้
ค่ะเป็นรถก็ได้เหมือนกันนะคะ
ได้ครับ
จ้ะถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ
ครับผม
สวนรถแลกต้นไม้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่ค่ะ อันนี้นะคะอีกหนึ่งบูธนะคะสวัสดีค่ะนี่เป็นเจ้าของบูธค่ะน้องโอ๊ตค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
The Garden
กาแล็กซี่ครับกาแล็กซี่กาแล็กซี่ครับ
The Galaxy Garden ค่ะ
พี่เจ
ชื่อดังเลยนะคะถ้าใครที่เคยติดตามอยู่ก็จะเคยเห็นน้องโอ๊ตนะคะ
ขอบคุณมากครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้เรามีโอกาสได้มาเจอน้องค่ะ
ครับ
สวยงามมากใครสนใจนะคะเข้ามานะคะในงานนี้นะคะ
ครับ
ค่ะขออนุญาตชมต้นไม้นะคะ
ได้เลยชมได้เลยครับก็คือในงานเนี่ยไฮไลท์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บอกตรงว่า จะมีช้างขาวนะครับต้นนี้ก็
ค่ะ ช้างขาว
มี ตอนนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ราคา 500,000 บาท
500,000 บาทค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครชอบคุยมาคุยกันได้นะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้นนี้ก็เป็นช้างขาวที่จะค่อนข้างแปลกกว่าต้นอื่นคือลายเขาค่อนข้างที่จะแบบให้ดูเลยว่าลายเขาสุดๆจริงๆ
ลายชัดเจนมาก
คือเป็นไม้ฟอร์มประกวดคือถ้าใครอยากเอาต้นนี้ไปประกวดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือสามารถฟอร์มไปประกวดได้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยลายเขาค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนเคลียร์มากชัดเจนครับนี่เป็นช้างขาวแล้วก็จะมีกล้วยแดงอินโดซึ่ง
ค่ะ ได้ แดงอินโดค่ะ
ลายนี้ต้องบอกตรงๆว่าสำหรับคนที่เล่นกล้วยครับลายนี้เป็นลายของ
ค่ะ
gen ปี 2022 ปีหน้า
ค่ะ
22 ใช่ไหม 23 22 ใช่ไหมโอเคซึ่งเป็นลายของ
ค่ะ ยี่
gen หน้าครับซึ่งในงานมีไม่กี่สวนเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีตรงกลางนะครับที่ของก็จะมีเป็นลายของ
ค่ะ
gen หน้าเป็นปีหน้าจริงๆว่า
ค่ะ
คือ มีน้อยครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาจะเป็นแบบ
ต้องรีบมาค่ะ
โอ้ยต้องรีบเป็นจับจองเลยนะครับ
<laughs> ต้องรีบมาจับจองด่วนนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีเป็นพวกตรงนี้ก็จะเป็นจันทร์ประกายดาวนะครับลูกเพียบเลยก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่
ค่ะจันทร์ประกายดาว ค่ะ
เป็นต้นที่น่าเก็บสะสมอีกต้นหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
เป็นไม้หายากของไทยอยู่แล้วเพราะปกติร้านขายต้นไม้จะมีจันทร์ประกายดาวมันจะเป็นจันทร์แต่ว่าจะเป็นเขียวๆ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มันจะติดชมพูด้วย
อันนี้ด่าง จ้ะด่างแล้วก็ชมพูด้วย
ครับ ก็จะมีวันนี้ก็จะมีฟาโลมาโชว์คือหลักๆเนี่ยวันนี้เป็นงานกล้วยเราก็ต้องเน้นกล้วยเนาะเราจะเอาต้นอื่นมาเยอะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้วยมันก็จะมีหลากหลายแบบจะมีหลายแบบแต่จะมีกล้วยแดงกล้วยอะไรแต่ผมเนี่ยวันนี้ไม่ได้เอากล้วยแดงมาโชว์
ค่ะ ค่ะ กล้วยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเอากล้วยตัวนี้มาโชว์เพื่อมันเป็นกล้วยที่แบบ
กล้วยใหม่
เป็นเจนของปีหน้าจริงๆ
ลายใหม่
เป็นลายของปีหน้าใช่ต้องถ้าพูดถึงหุ้นนี้คือ
ค่ะ
มาแน่ครับเพราะว่าแต่ละเจ้านี้เปิดไม่ต่ำกว่า
ได้ค่ะ
7-8 แสนล้านหนึ่งขึ้นแน่นอนครับ
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น น้องโอ๊ตเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สนใจรีบมากันด่วนๆเลยนะคะ
เอามาคุยกันได้ <laughs> คุยได้ปรึกษาได้ครับไม่เป็นไรครับผม
ขอบคุณน้องโอ๊ตมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม